ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้ผม slacknezz จะมาสปอยหนังเรื่อง Toy Story ภาคที่ 4 ส่วนภาคอื่นเนี่ยใต้คลิปเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับผม ย้อนไปเมื่อ 9 ปีก่อนในคืนที่ฝนตก มีของเล่นหายอยู่ที่สนาม เจ้ารถบังคับกำลังเดือดร้อน พวกของเล่นที่เหลือเนี่ยต้องหาทางช่วย วูดดี้เลยใช้สลิงกี้เพื่อโดดลงไปช่วยเจ้ารถบังคับ แผนการช่วยเหลือเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แต่ว่าแม่ของแอนดี้เนี่ยมาปิดหน้าต่างก่อนที่วูดดี้จะเข้าห้องไปได้ และแม่ของแอนดี้เนี่ยก็มอบโคมไฟของโบให้กับคนอื่น และโบกับแกะเนี่ยก็ติดไปกับโคมไฟด้วย วูดดี้เลยรีบโดดลงจากหน้าต่างเพื่อไปหาโบ วูดดี้นั้นไปช่วยโบออกมา แต่ว่าโบบอกวูดดี้ว่า ฉันไม่ใช่ของเล่นของแอนดี้ ถึงเวลาแล้วที่ต้องเป็นของเล่นของเด็กคนอื่น ตอนแรกวูดดี้เกือบจะไปกับโบแล้ว แต่เมื่อวูดดี้ได้ยินเสียงแอนดี้ แอนดี้กำลังตามหาวูดดี้อยู่ วูดดี้เลยรู้ว่าแอนดี้นั้นสำคัญมาก วูดดี้เลยจำใจต้องบอกลาโบ หลังจากที่โบไป แอนดี้ก็เดินมาเก็บวูดดี้ที่นอนอยู่หน้าบ้าน และนั่นก็เป็นสาเหตุที่เราไม่ได้เห็นโบเลยในภาคที่ 3 ของ Toy Story ในปัจจุบันวูดดี้และเพื่อนๆเนี่ยกลายเป็นของเล่นของบอนนี่แล้ว ชื่อที่เท้าเนี่ยก็เปลี่ยนจากแอนดี้เป็นคำว่าบอนนี่ เมื่อถึงเวลาที่บอนนี่เล่นของเล่น วูดดี้กลับได้อยู่ในกลุ่มที่บอนนี่ไม่ได้เอาเขาไปเล่น บอนนี่เลือกสาวคาวบอยเจสซี่มากกว่าจะเลือกวูดดี้ มันก็คงเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิง นายโดนเทเป็นรอบที่ 3 แล้วอาทิตย์นี้ ดูสินั่งซะอยากย่ายเกาะเลย ฉันรู้นะไม่ต้องบอกหรอก และในวันนี้บอนนี่ต้องไปประถมนิเทศที่โรงเรียน บอนนี่ต้องเริ่มเข้าไปเรียนอนุบาล แต่ว่าบอนนี่เนี่ยไม่สามารถเอาของเล่นไปที่โรงเรียนได้ วูดดี้รู้สึกเป็นห่วงบอนนี่ที่เธอต้องไปโรงเรียนในวันแรก และเธอก็ร้องไห้ก่อนที่จะออกไปด้วย เมื่อวูดดี้เห็นแบบนั้นวูดดี้เลยแอบตามเข้ากระเป๋าไปกับบอนนี่ เมื่อบอนนี่เข้าไปที่ห้องเรียน เธอต้องนั่งอยู่คนเดียว และเธอช่างโชคร้าย บอนนี่ไม่มีเพื่อนเลยสักคน วูดดี้เลยหาทางช่วยบอนนี่โดยการโยนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยไว้ให้บอนนี่ เมื่อบอนนี่เห็นอุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยบอนนี่ก็เลยสร้างของเล่นจากช้อนส้อม และเธอตั้งชื่อมันว่าฟอกกี้ ฟอกกี้เนี่ยถือเป็นเพื่อนคนแรกของบอนนี่ที่โรงเรียนแห่งนี้เลย หลังจากจบประถมนิเทศพ่อกับแม่ของบอนนี่ก็มารับ และพ่อของบอนนี่ก็บอกบอนนี่ว่าจะพาบอนนี่ขับรถไปเที่ยว เพราะว่ากว่าโรงเรียนจะเปิดเนี่ยมันก็อีกอาทิตย์หนึ่ง เราจัดการโรงเรียนอนุบาลซะอยู่หมัดเลยเนาะ ไม่อยากเชื่อเลยฉันคุยกับช้อนส้อม แล้วทันใดนั้นเองเจ้าฟอกกี้ก็เริ่มขยับร่างกาย เมื่อไปถึงที่บ้านเนี่ยวูดดี้ก็เอาไปเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเกิดเรื่องประหลาดมาก บอนนี่สร้างเพื่อนใหม่ขึ้นมาและมันก็มีชีวิต ขอแนะนำให้รู้จัก ฟอกกี้ ฟอกกี้นั้นพูดถึงแต่ขยะและฟอกกี้เขาก็อยากจะลงไปอยู่ในถังขยะเพราะว่าฟอกกี้เนี่ยถูกสร้างมาจากขยะ ทุกคนก็เห็นว่าฟอกกี้เนี่ยก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอกก็เป็นแค่ขยะที่บอนนี่สร้างขึ้นเท่านั้นแต่ว่าวูดดี้เนี่ยรู้ดีว่าฟอกกี้สำคัญกับบอนนี่มากถ้าบอนนี่ไม่มีฟอกกี้เนี่ยที่โรงเรียนเธอต้องแย่มากแน่ๆ ฟอกกี้เท่านั้นที่จะช่วยให้บอนนี่ผ่านช่วงเลวร้ายในโรงเรียนได้ ฟอกกี้เนี่ยกระโดดลงถังขยะทั้งคืนโดยมีวูดดี้เนี่ยคอยโยนฟอกกี้ขึ้นเตียงอยู่ตลอด และเช้าวันต่อมาบอนนี่ก็เริ่มออกเดินทางไปเที่ยว วูดดี้ต้องเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลฟอกกี้ตลอดทางเพื่อไม่ให้เขากระโดดเข้าถังขยะหรือว่าวิ่งหนีไปหาถังขยะข้างนอก เมื่อบอนนี่หลับและวูดดี้ก็กำลังเผลอนั่งคุยกับบัตอยู่ ฟอกกี้ก็หาทางหนีและฟอกกี้ก็บอกวูดดี้ว่า ฉันไม่ใช่ของเล่นฉันเป็นช้อนส้อมฉันเกิดมาเพื่อตักอาหารแล้วก็ลงถังขยะ เพราะฉันเป็นขยะ อิสรภาพฟอกกี้กระโดดลงจากรถขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ วูดดี้ไม่สามารถปล่อยฟอกกี้ไปได้วูดดี้เลยต้องลงตามไปด้วย และวูดดี้เนี่ยค่อยหาทางกลับไปหาบอนนี่ที่จุดพักรถเมื่อวูดดี้เจอฟอกกี้วูดดี้เลยพาฟอกกี้เนี่ยเดินกลับไปหาบอนนี่ในระหว่างทางวูดดี้ก็เล่าเรื่องของแอนดี้เจ้าของคนเก่าให้กับฟอกกี้ฟังและวูดดี้ก็เล่าถึงปัญหาในตอนนี้ที่เขาเจออยู่ ในช่วงนี้วูดดี้ไม่ถูกบอนนี่เอาไปเล่นกับเพื่อนๆเลย ฉันรู้ปัญหาของนายแล้วนายเป็นเหมือนฉันไง เป็นขยะ ฟอกกี้บอกกับวูดดี้ว่าการอยู่ในถังขยะนะมันรู้สึกอบอุ่นรู้สึกว่าเหมือนอยู่บ้าน วูดดี้ก็เลยบอกว่าบอนนี่ก็รู้สึกเหมือนกันตอนที่มีนายอยู่ไงล่ะฟอกกี้ เมื่อฟอกกี้ได้ยินแบบนั้นฟอกกี้ก็เลยเชื่อว่าเขาคือขยะของบอนนี่และบอนนี่ก็ต้องการเขา ถึงฟอกกี้จะตีความหมายผิดไปนิดหน่อยแต่ตอนนี้ฟอกกี้ก็อยากกลับไปหาบอนนี่แล้ว วูดดี้กับฟอกกี้เนี่ยใกล้จะไปถึงที่หมายแล้วแต่ว่าวูดดี้ก็บังเอิญไปเห็นโคมไฟของโบ วูดดี้เนี่ยสงสัยว่าโบอาจจะอยู่ในร้านแห่งนี้วูดดี้ก็เลยแอบพาฟอกกี้เนี่ยเข้าไปข้างในเพื่อไปหาโบ วูดดี้หาโบไม่เจอวูดดี้เลยตั้งใจจะกลับแต่ว่าก่อนที่จะกลับเนี่ยเขาก็บังเอิญได้เจอกับแกบบี้แกบบี้และเธอมีลูกน้องชื่อว่าเบนสัน วูดดี้นี่ลองถามหาโบกับเธอและแกบบี้แกบบี้ก็บอกว่าเธอรู้จักโบและแกบบี้แกบบี้เนี่ยเธอมีความสนใจในวูดดี้มาก เธอมีความสนใจแบบแปลกๆกล่องเสียงของแกบบี้เนี่ยพังไปแล้วแต่ว่ากล่องเสียงของวูดดี้เนี่ยยังใสแจ๋ว มีงูอยู่ในบูธฉัน ที่แท้แกบบี้ก็อยากได้กล่องเสียงของวูดดี้นั่นเอง เพราะว่ากล่องเสียงของเธอพังเธอเลยไม่ถูกขายและไม่มีใครซื้อเธอไปเล่นเลย เมื่อวูดดี้รู้สึกแปลกๆวูดดี้เลยรีบพาฟอกกี้หนีทันที แต่ว่าฟอกกี้นั้นถูกจับไว้ได้ แต่วูดดี้หนีไปได้เพราะว่ามีเด็กชื่อฮาร์โมนีเนี่ยมาเจอ แล้วเธอก็พาวูดดี้ออกไปข้างนอก เมื่อบอนนี่ตื่นขึ้นมาแล้วหาฟอกกี้ไม่เจอ บอนนี่ก็เลยโวยวายใหญ่ เธอออกตามหาฟอกกี้ซะทั่วเลย บัตเลยตัดสินใจออกตามหาวูดดี้กับฟอกกี้ บัตออกไปเพียงลำพัง เพราะว่าบัตเนี่ยเชื่อฟังเสียงในใจของเขา เหมือนที่วูดดี้เคยบอกเขา แต่สิ่งที่บัตฟังมันก็เป็นแค่การกดปุ่มฟังเสียงตัวเอง แล้วก็ทำตามเท่านั้นเอง ระหว่างออกตามหาวูดดี้เนี่ยบัตก็ถูกคนเก็บไป และตอนนี้บัตกลายเป็นของรางวัลจากเกมไปแล้ว บัตถูกมัดไว้และไม่สามารถหนีออกมาได้ ส่วนวูดดี้เนี่ยถูกมาโฮนี่พามาที่สวน เมื่อมีโอกาสวูดดี้ก็หนีออกมาทันที และในสนามเด็กเล่นเนี่ยมีเด็กมาเล่นของเล่นอยู่เพียบเลย และวูดดี้ก็ได้เจอกับโบอีกครั้ง โบเนี่ยพาวูดดี้เข้าไปในพุ่มแล้วก็ไปเจอกับแกะของโบ บิลลี่โกรธและกรับ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยโบอยู่ด้วยตัวเองมาโดยตลอดโดยไม่มีเจ้าของ และโบก็แนะนำให้วูดดี้รู้จักกับกิกเกิลแม็กเดมเพิลวูดดี้รู้ว่าโบเนี่ยรู้จักร้านขายของเก่าร้านนั้นร้านที่ฟอกกี้ติดอยู่ในนั้น วูดดี้เลยขอให้โบช่วยไปที่ร้านขายของเก่าแห่งนั้น เพื่อไปช่วยฟอกกี้ ขณะเดียวกันแกบบี้เธอก็ซ่อมแขนให้กับฟอกกี้ และเธอก็บอกฟอกกี้ว่าเธออยากเป็นของเล่นของฮาร์โมนีมาตลอด แต่กล่องเสียงเธอพังเธอเลยไม่มีโอกาส และเธอก็ขอให้ฟอกกี้เนี่ยเล่าเรื่องวูดดี้ให้เธอฟัง ฟอกกี้เลยเล่าเรื่องทั้งหมดที่รู้มาจากวูดดี้ให้กับแกบบี้ฟัง บัตในตอนนี้ที่เขาถูกมัดไว้ เขาได้เจอกับตุ๊กตาสองตัว เจ้าเป็ดกับเจ้าตาย เจ้าเป็ดกับเจ้าตายเนี่ยเข้ามาหาเรื่องบัตเพราะว่ากลัวบัตมาแย่งตำแหน่งรางวัลที่1ไป บัตก็เลยปิดหมวกแก้วของเขาเพื่อหนีบขาเจ้าเป็ด และมันก็ทำให้เขาหลุดออกมาได้ แต่เจ้าเป็ดกับเจ้าตายเนี่ยก็หลุดออกมาด้วย พวกเขาเลยรีบตามบัตกลับมา โบพาวูดดี้ขี่สกังเพื่อไปร้านขายของเก่าร้านนั้น แต่พวกเขาขับสกังไปคว่ำในม้าหมุน วูดดี้เนี่ยดึงแขนของโบขาด วูดดี้เลยตกใจมาก แต่จริงๆแล้วแขนของโบเนี่ยมันขาดอยู่แล้ว เธอถึงต้องใช้เทปเนี่ยติดแขนอยู่ตลอดเวลา และโบก็พาวูดดี้เนี่ยขึ้นไปบนหลังคาร้านขายของเก่า บัตเนี่ยมองเห็นวูดดี้พอดี บัตเลยแอบตามขึ้นมาด้วย พอบัตได้เข้ามาทักทายโบ บัตก็ถูกเจ้าเป็ดกับเจ้าตายเนี่ยจับ แล้วแขวนต่องแต่งอยู่บนนั้นเพื่อรอเด็กมาตลอดชีวิต นายทำร้ายชีวิตเรา แล้วพวกเจ้าเป็ดกับเจ้าตายก็รุมตืบบัต วูดดี้ก็เลยบอกทั้งสองว่า เรามีเด็กมากับพวกเราสิ เจ้าเป็ดกับเจ้าตายเนี่ยก็เลยเลิกตื้อบัต และพวกเขาก็ดีใจที่พวกเขาจะมีเด็กแล้ว ในตอนนี้บอนนี่ยังออกตามหาฟอกกี้อยู่เลย และตอนนี้พ่อกับแม่ของบอนนี่ก็จะพาบอนนี่ไปที่อื่นแล้ว เจสซี่ก็เลยต้องไปเจาะยางรถเพื่อถ่วงเวลาให้บัตกับวูดดี้พาฟอกกี้กลับมาให้ได้ พวกวูดดี้เนี่ยเมื่อแอบเข้ามาข้างในได้ พวกเขาต้องวางแผนให้ดี เพราะว่านอกจากจะเจอกับลูกน้องของแกบบี้แกบบี้ พวกเขายังต้องเจอกับน้องแมวจอมขย่ำอีก วูดดี้เนี่ยเห็นบอนนี่มาที่ร้านนี้พอดี วูดดี้เลยรีบวิ่งไปหาฟอกกี้โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง โบเนี่ยรีบตามไปห้ามวูดดี้ แต่พอว่าวูดดี้วู่วาม มันก็เลยทำให้ลูกน้องของแกบบี้แกบบี้เนี่ยเห็นพวกเขา แกะของโบเนี่ยถูกจับไป ส่วนพวกที่เหลือเนี่ย พวกเขาวางแผนจะฉกกุญแจเปิดตู้ของแกบบี้แกบบี้จากยายเจ้าของร้าน แผนแรกคือเข้าไปตืบยาย แผนที่สองก็ตืบยาย ส่วนแผนที่สามก็ไปจัดการยายตอนที่เธอหลับ โอเคปะล่ะ แต่บัตเนี่ยไม่เห็นด้วย แผนนี่มันบ้าชัดๆ พวกแกจะโหดไปไหนเนี่ย โบเนี่ยต้องการความช่วยเหลือโบเลยพาวูดดี้ไปหาดุกคาบูม เพื่อให้ดุกช่วย โบขอให้ดุกเนี่ยโดดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อขึ้นไปบนตู้ของแกบบี้แกบบี้ แต่ดุกเนี่ยไม่เอาด้วย วูดดี้เลยพยายามอ้อนวอนและเกลี้ยกล่อมดุก และเมื่อวูดดี้พูดถึงเด็ก ดุกเขาก็เลยนึกขึ้นได้ ดุกเลยเล่าเรื่องเจ้าของของเขาให้วูดดี้ฟัง เรอชอนตื่นเต้นมากที่ได้ฉันเป็นของขวัญ แต่พอเรอชอนรู้ว่าฉันโดดไม่ไกลเหมือนของเล่นในโฆษณา เขาก็ขว้างฉันทิ้ง และนั่นเป็นสาเหตุที่ดุกไม่กล้าพอที่เขาจะกระโดดไกลขนาดนั้น โบเลยพยายามเกลี้ยกล่อมดุกให้เชื่อว่าดุกเนี่ยทำได้ จนดุกเนี่ยเขาเริ่มฮึกเหิม และมันทำให้ดุกตัดสินใจว่าเขาจะทำ และพวกบัตก็เดินมาพร้อมกับกุญแจที่พวกเขาได้มาแบบง่ายๆ จากแผนที่เขาวางไว้เนี่ยพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะว่าคุณยายเนี่ยเอากุญแจมาวางให้พวกเขาแบบงงๆ วูดดี้ต้องซ้อนไปกับดุกด้วย แต่เมื่อดุกกำลังจะข้ามเนี่ยดุกก็นึกถึงเรือชอน ดุกก็เลยโดดได้ไม่เต็มที่ แต่โชคดีที่อย่างน้อยก็ไปถึงฝั่งนู้น และวูดดี้ก็สามารถเกาะไว้ได้ และโบเนี่ยก็เกาะข้ามเชือกที่มัดกับวูดดี้ไว้เพื่อข้ามมาช่วยวูดดี้ วูดดี้กับโบเข้าไปเอาฟอกกี้มา แต่มันเป็นกับดัก พวกเขาถูกล้อมไว้ พวกบัสเลยรีบดึงวูดดี้กลับ แต่ว่าแกบบี้เนี่ยก็ดึงวูดดี้ไว้เช่นกัน โบก็เลยเข้ามาช่วยวูดดี้ไว้ แต่ว่าเขาทำฟอกกี้ตกลงไปข้างล่าง ตกลงไปหาน้องแมว วูดดี้เลยรีบกระโดดลงไปขี่แมวทันที และนั่นทำให้ทุกคนที่จับเชือกอยู่เนี่ยตกลงมาข้างล่างจนหมด และกิกเกิลก็ถูกน้องแมวเนี่ยกินเข้าไป โบก็เลยขอให้ดุ๊กเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยล่อแมวให้แมววิ่งตามไป และทุกคนเนี่ยก็เกาะเชือกไว้ พวกเขาสามารถหนีรอดจากเงื้อมือของแกบบี้แกบบี้มาได้ แต่ว่าพวกเขาดันไม่ได้เอาฟอกกี้มาด้วย และน้องแมวก็หัวโขกกำแพง น้องแมวก็เลยคายกิ๊กเกอร์ออกมา และน้องแมวก็วิ่งหนีไป พวกเขาเนี่ยเอาฟอกกี้ออกมาไม่ได้ วูดดี้เลยจะกลับเข้าไปช่วย แต่ว่าไม่มีใครอยากกลับเข้าไปเลย พวกเขารู้ดีว่าไม่มีทางต่อกรกับแกบบี้แกบบี้ได้ วูดดี้ก็เลยบอกโบว่า สิ่งที่ทำอยู่เนี่ยมันคือความภักดีต่อเจ้าของ เป็นสิ่งที่ของเล่นหลงทางไม่มีวันเข้าใจ เมื่อโบกับคนอื่นๆเนี่ยได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็เลยจากไป เหลือแต่วูดดี้กับบัต และวูดดี้เนี่ยก็ยังไม่ตัดใจเขาจะกลับเข้าไปเพียงลำพัง บัตเนี่ยยังยืนคิดอยู่ว่าเขาจะเอายังไงดี บัตตัดสินใจไม่ได้ บัตก็เลยกดปุ่มเพื่อฟังเสียงตัวเอง ภารกิจลุล่วงถอนกำลังกลับได้ ไม่ว่าบัตจะกดปุ่มสักกี่ครั้ง มันก็บอกให้บัตเนี่ยกลับ บัตก็เลยต้องตัดสินใจเนี่ยกลับไปที่รถก่อน เมื่อวูดดี้กลับเข้าไปข้างในแล้วได้เจอแกบบี้แกบบี้อีกครั้ง เธอก็บอกวูดดี้ว่า เธอเนี่ยอยากเป็นของเล่นอย่างวูดดี้ อยากจะมีเจ้าของ อยากผ่านช่วงเวลาแสนสุขกับเด็กที่รัก แต่เธอไม่เคยมีโอกาสนั้นเลย เมื่อบัตกลับมาถึงที่รถเนี่ยบัตบอกเพื่อนๆว่าเราต้องหาทางไปรับวูดดี้กับฟอกกี้ที่ร้านแห่งนั้น บอนนี่เนี่ยลืมกระเป๋าไว้ที่นั่นยังไงล่ะ ยังไงเธอก็ต้องกลับไปเอากระเป๋า แล้วเราก็จะได้ช่วยวูดดี้ แต่ว่าบอนนี่เนี่ยดันลืมกระเป๋าจริงๆ เธอลืมเรื่องกระเป๋าไปซะสนิทเลย บัตเนี่ยก็เลยกดปุ่มตัวเองแล้วก็พูดถึงกระเป๋าเป้ให้บอนนี่ได้ยิน เมื่อเธอได้ยินเรื่องกระเป๋าบอนนี่ก็นึกขึ้นได้ บอนนี่เลยขอให้พ่อเนี่ยขับรถไปที่ร้านนั้นเพื่อไปเอากระเป๋าของเธอ และโบเนี่ยเธอกลับมาซ่อมสกังของเธอ โบตัดสินใจจะกลับไปช่วยวูดดี้ เพราะว่าโบเนี่ยนึกได้ว่าวูดดี้ก็เป็นแบบนี้มาตลอด วูดดี้ไม่เคยถอดใจ ไม่ว่าจะเสี่ยงอันตรายหรือทำอะไรบ้าๆ เขาไม่เคยยอมแพ้ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยวูดดี้เนี่ยยอมแลกกล่องเสียงกับแกบบี้แกบบี้ วูดดี้แลกมันด้วยความเต็มใจ และวูดดี้หวังว่าแกบบี้แกบบี้เนี่ยเธอจะได้มีเจ้าของ และแกบบี้เนี่ยเธอก็ไม่ได้ทำร้ายฟอกกี้หรือว่าวูดดี้แต่อย่างใด หลังจากที่แลกกล่องเสียงกัน แกบบี้แกบบี้เธอก็ดึงสายของเธอเพื่อส่งเสียงให้มาโฮนี่สนใจ ตอนแรกเนี่ยเหมือนมาโฮนี่จะสนใจเธอ แต่แล้วมาโฮนี่ก็โยนแกบบี้แกบบี้ทิ้ง เพราะว่าเธอไม่ชอบตุ๊กตาตัวนี้ วูดดี้กับฟอกกี้โดดเข้าไปในเป้ของบอนนี่ และบอนนี่ก็มาเจอพวกเขา แต่ว่าก่อนจะออกจากร้านไปเนี่ยวูดดี้ไม่ได้ไปกับฟอกกี้ด้วย วูดดี้ก็โดดลงจากกระเป๋าเพื่อไปหาแกบบี้แกบบี้ วูดดี้เนี่ยรู้สึกสงสารเธอ วูดดี้ก็เลยชวนแกบบี้เนี่ยไปด้วย วูดดี้เนี่ยบอกกับแกบบี้ว่าในโลกนี้เนี่ยมันมีเด็กอีกหลายคน ไม่ได้มีเด็กแค่คนเดียว และโบก็มาถึงพอดี โบก็เลยมาช่วยวูดดี้พูด และพวกเขาก็จะพาแกบบี้เนี่ยไปหาบอนนี่ เมื่อฟอกกี้กลับมาถึงที่รถฟอกกี้ก็บอกบัสให้พารถไปที่ม้าหมุนเพื่อไปพบวูดดี้ที่นั่น ไทรซี่เนี่ยเลยวางแผนใช้เสียงตัวเองเนี่ยเป็น GPS บอกทางให้พ่อของบอนนี่เนี่ยขับรถกลับไปที่ม้าหมุน พวกวูดดี้เนี่ยต้องรีบกลับไปที่ม้าหมุนให้ทันเวลา พวกเขาเลยจะใช้วิธีการกระโดดข้ามของดุ๊กเพื่อโหนเชือกข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง พวกวูดดี้ขอให้ดุ๊กกระโดดอีกครั้ง และครั้งนี้มันไกลกว่าเดิม แต่พวกเขามั่นใจว่าดุ๊กต้องทำได้ และในครั้งนี้ ดุ๊กสลัดความกลัวทิ้งทั้งหมด ดุ๊กเขามั่นใจเต็มร้อย ฉันทำให้เธอเหรอชอน และดุ๊กคาบูมก็ทำสำเร็จจนได้ พวกวูดดี้ก็เลยโหนเชือกข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ในระหว่างที่กำลังวิ่งอยู่บนเต็นท์เนี่ย แกบบี้เธอก็เห็นเด็กกำลังหลงทาง พวกเขาเลยต้องเปลี่ยนแผน แกบบี้ต้องการจะทำให้เด็กหลงทางเนี่ยประทับใจ และต้องการจะเป็นเพื่อนกับเด็กคนนั้น แกบบี้เข้าไปนั่งใกล้ๆเธอ และเมื่อเด็กคนนั้นเห็นแกบบี้ เธอก็เริ่มหยุดร้อง และเธอเนี่ยก็มีความกล้า เธอไปขอให้ตำรวจหาพ่อแม่ให้ เด็กสาวคนนั้นก็ได้กลับไปหาพ่อแม่ของตัวเอง และแกบบี้เธอก็ได้มีเจ้าของสักที พวกบัสเนี่ยพารถกลับมาถึงม้าหมุนได้แล้ว แต่ว่าการขับรถมาถึงที่ม้าหมุนเนี่ยมันทำให้พ่อของบอนนี่เนี่ยถูกใบสั่ง และบัสก็พาเพื่อนๆขึ้นไปบนหลังคารถเพื่อรอรับวูดดี้ และฟอกกี้เนี่ยก็คอยล็อกประตูเพื่อถ่วงเวลาไว้ไม่ให้พ่อของบอนนี่เนี่ยขึ้นรถ วูดดี้ต้องบอกลาโบอีกครั้ง ลาก่อนโบ วูดดี้เนี่ยเศร้ามากที่เขาต้องจากกับโบอีกแล้ว แต่อีกใจหนึ่งวูดดี้ก็เป็นห่วงบอนนี่มาก บัตก็เลยบอกวูดดี้ว่า บอนนี่น่ะเธอไม่เป็นไรหรอก นายไม่ต้องห่วง เมื่อวูดดี้หมดห่วงเรื่องบอนนี่ วูดดี้เลยเลือกจะไปกับโบ และวูดดี้มอบตรานายอำเภอให้กับเจสซี่ และเขาต้องบอกลาเพื่อนๆที่รักของเขา รวมถึงฟอกกี้เพื่อนใหม่ของเขาด้วย หลังจากที่ทุกคนบอกลากัน ทุกคนเนี่ยก็คิดว่าตอนนี้วูดดี้กลายเป็นของเล่นหลงทาง แต่ว่าบัตบอกว่า เขาไม่ได้หลงทาง ไม่ใช่อีกต่อไป สู่ความเวิ้งว้าง อันไกลโพ้นสำหรับตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆด้วยการกดสมัครสมาชิกในราคา 35 บาทต่อเดือน และเพื่อนๆจะได้ป้ายสนับสนุนน่ารักน่ารักข้างชื่อเวลาที่เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับ ก็มา support กันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ